สวัสดีจ้ากลับมาพบกันนะคะกับ Channel แอดคนธรรมดาแอดมินยังเป็นคนธรรมดาแอดมินยังไม่ใช่เทวดาดังนั้นเลขที่คำนวณมาจึงอาจจะยังมีเข้ามีหลุดนะคะคำเตือนการคำนวณตัวเลขในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันอย่างอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะการวิเคราะห์และการคำนวณนี้เรานำมาจากการเก็บรวบรวมสถิติตัวเลขของการออกผลรางวัลนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแล้วนำมาคำนวณเป็นตัวเลขดังนั้นตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ โอเคมาจากงวดที่ผ่านมางวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เลขที่เข้านะคะงวดนี้สูตรนี้แอดมินยังไม่ได้เอามาลงนะคะต้องขออภัยจริงๆเพราะติดภารกิจมากๆนะคะมาก็เลยลงช้านะคะอ่ะ สูตรนี้เคยเป็นสูตรหน่วยบนนะคะสูตรหน่วยบนอ่ะแคปสูตรด้วยนะ สูตรหน่วยบนนะคะแอดมินเคยลงให้แล้วสูตรนี้เดินดีเข้ามาทั้งหมดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะมาหลุดงวดที่อ่ามามาหลุดงวดที่เจ็ดนะคะหลุดงวดที่เจ็ดหลุดไปเข้าหลักสิบแล้วกลับมาเข้าหลักหน่วยนะคะ เขากลับมาเข้าหลักหน่วยอีกเหมือนเดิมนะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะคะสักครู่ น้ำมินทำปากกาแดงหล่นนะคะอ่ากลับมาเข้าหลักหน่วยนะคะ กลับมาเข้าหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคือห้าเก้าสี่นะคะ กลับมาเข้าหลักหน่วยสรุปงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้เราก็จะมารอลุ้นดูกันนะคะว่าตัวเลขจะเข้ามาไหมนะคะแล้วก็จะมาคิดคำนวณดูกันนะคะว่าตัวเลขจะเข้ามาไหมจะมาหลักหน่วยหรือไม่อย่างไรนะคะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสูตรแอดมินได้ให้ไปแล้วนะคะจากงวดที่ผ่านมาเนาะ อ่ะแล้วก็จะมาคิดคำนวณกันเลย เพราะว่านี่ก็หนึ่งอาทิตย์แล้วนะมาร้อยข้อหนึ่ง สูตรนะคะร้อยข้อหนึ่งคืออะไรคะท่านใดมีใบเรียงเบอร์มีใบตรวจหวยเอามาคิด พร้อมกันเลยนะ อ่ะ มันก็จะเลอะๆเทอะๆหน่อยนะเพราะผ่านการใช้งาน <laughs> นะคะอ่ะสูตรคืออะไรคะร้อยข้อหนึ่งร้อยข้อหนึ่งของเราคือแปดนะคะ อ่า ร้อยข้อหนึ่งคือแปด นะคะ ร้อยข้อหนึ่งคือแปด ร้อยข้อหนึ่งคือแปดบวกด้วยสิบข้อหนึ่งนะคะสิบข้อหนึ่งคือเก้า อ่าแปดบวกเก้านะคะแปดสองสิบหก สิบเจ็ดนะคะเป็นสิบเจ็ด เป็นเจ็ดนะคะบวกเก้าคงที่นะคะเก้าบวกหก เจ็ดบวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะหก นะคะแล้วก็เดินหน้า ลบหนึ่งนะคะ ลบหนึ่งก็เป็นห้า อ่ะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้เราจะมารอดูกันนะคะว่า เลขจะมาหรือไม่อย่างไรนะคะ แอดมินให้เลข ก่อนหวยออกนะคะไม่ใช่หลังหวยออกนะคะให้จริงนะคะ เข้าจริงไม่จกตานะคะชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้แอดมินด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดในการอัปโหลดคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะเอรู้สึกเลขห้าเนี่ยจะมาชนกันหลายสูตรจังเลยนะคะเอ่อวันนี้แอดมินได้อัปโหลดคลิปไปนะคะก็จะมีสูตรที่ชนกันนะคะคือเป็นเลขห้า ชนกันเนี่ยปังปังปังเลยหนึ่งสองนะคะ เอ๊ะมันจะมาเหมือนงวดนั้นอีกไหมเนาะที่ว่าเออชนกันหลายๆสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเหมือนกันไหมนะคะ อ่ะหนึ่งสองสาม สี่ มีห้า เลขห้าเนี่ยชนกันทั้งหมดสี่สูตรเลยนะคะสูตรของแอดมินนะ เออจะเป็นเด่นห้านะคะเด่นห้าชนกันทั้งหมดสี่และห้าสูตรเชียวนะคะ เออแล้วก็เลขวิ่งที่แอดมินให้ไปนะคะเลขวิ่งโปรดใช้ความระมัดระวังในการนำเอาไปใช้งานนะคะเพราะเลขวิ่งเลขอาจมีเข้ามีหลุดนะคะเป็นเลขวิ่งนะคะเป็นเลขจากการคำนวณสูตรนะคะยังไงก็เด่นห้านะคะแล้วก็อาจจะเป็นรองตัววิ่งนะคะเดี๋ยวแอดมินจะให้เลขวิ่งอีกหนึ่งชุดหนึ่งตัวนะคะเรายังไม่บลีฟเรายังไม่สโคปกันนะคะว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะคะ โปรดใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะในการเลือกซื้อนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอขอบคุณและสวัสดีนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการอัปโหลดคลิปในครั้งต่อๆไปของแอดมินนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจ้า